สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชม วิธีการทำให้ USB flash drive ของเรานะครับ ให้เป็น RAM ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ใช้ได้กับ ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและก็คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ แต่ อันนี้ผมจะทำในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ และใน Windows 7 นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับ อันนี้นะครับเป็น My Computer ของผมนะครับ อันนี้จะเป็น USB ของผมนะครับ คือ 14 GB นะครับ ตอนนี้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ แต่ ทำไมถึงใช้ไปตั้ง 4 กว่าจิกนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น RAM ของผมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ผมจะ ทำการเอาออกก่อนนะครับ ผมก็มาที่นี่นะครับ คือเราเสียบ USB เข้าไปในคอมนะครับ แล้วก็คลิกขวาไป Properties นะครับ ช้าๆช้าๆนะครับ เราก็มาตรงที่ Ready Boot นะครับ น่าจะอ่านอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมทำแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะไปยกเลิกนะครับ ผมก็ทำตรงนี้นะครับ do not use this device นะครับ แล้วก็ apply นะครับ มันก็จะโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้ว RAM ของเราก็จะตกไปอีก4จิกนะครับ ก็คือ มันจะเพิ่ม ตอนนี้มันเพิ่ม RAM ให้ผมอยู่แล้วนะครับ แต่ผมกำลังจะไปทำให้มันไม่ต้องใช้เป็น RAM ของผมนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเค อันนี้จะเป็นข้อมูลปกตินะครับ แล้วก็ format ได้เลย นี่นะครับ รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรนะ มันติดอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็เลยไม่ให้ลบนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ผมจะไปแสดงวิธีการทำให้มันเป็น RAM ของเรานะครับ คือเราอาจจะเช็คไม่ได้นะครับว่า RAM มันเพิ่มหรือเปล่านะครับ แต่ เขาก็บอกอย่างนี้นะครับ และก็ผมก็เชื่อนะครับ แล้วก็ ดูได้จากการทำงานของเรานะครับ ถ้า RAM ของเรามันน้อยนะครับ เราก็ทำแล้วก็ลองดูซิว่ามัน เพิ่ม RAM ให้เราไหมคอมมันเสถียรมากขึ้นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ RAM ของผมอยู่ที่4จิกนะครับ RAM 4จิกนะครับ ใช้ได้เพียงแค่ 3.8 จิกนะครับ น้อยมากนะครับ แล้ว น่าจะได้แล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร ลบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ถอดนะครับ เราก็เสียบ USB เข้าไป แต่ USB ของเรานั้นต้อง format ก่อนนะครับ ต้องไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้ามีมันจะไม่ให้นะครับ หรือถ้ามันมีน้อยๆ มันก็อาจจะได้ แต่ว่ามันไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องลองดูนะครับ คือ USB ของเรากี่จิกก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่ 16 14 จิกครับ แต่มันมีแค่ 14.5 นะครับ เอาละครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ เราก็คลิกขวานะครับ เลือก properties นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปตรงที่ Ready Boost นะครับ นี่ตอนนี้มันจะเป็น do not use this device นะครับ ถ้าเราอ่านข้างบนนี้มันจะบอกว่า speed up your system by utilizing นะครับ the available space on this device นะครับ น่าจะแปลว่ามันทำเป็น RAM น่าจะ speed อะไรที่อย่างนี้ครับ อันนี้จะเป็น duplicate dedicate นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่านี่เราไปถึงที่ use this device นะครับ space to reverse for system speed may be less than actual free space due to file system limits นะครับ อันนี้มันบอกว่ามันอาจจะใช้ได้ไม่ทั้งหมดนะครับ ของ USB ของเรานะครับ มันจะบอกอย่างนี้นะครับ ทีนี้ของผมดูนะ มันสูงสุดได้แค่ 4,000 เมกะไบต์นะครับ ก็คือ4จิกนะครับ แล้วก็กด apply ทีนี้เราก็ลองดูว่ามันเสถียรขึ้นไหมอย่างนี้นะครับ เราก็กดโอเค จากนั้นนะครับพื้นที่ของเรา USB นะครับ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ Ready Boost นะครับต่ออะไรไม่ต้องไปลบมันนะครับ และก็ไม่ต้องไปถอดด้วยนะครับ ถ้าเราจะถอดเราต้องไปอันนี้ก่อนนะครับต้องไป apply ตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยถอด USB นะครับ ก็มันก็เสียบอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ RAM จาก USB drive นะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ